อปิเยหิสัพยะโ,ยโคทุโคปิเยหิวิปยปะโ,ยโคทุโขยำปิดฉังนะระพะติตัมปิทุกขังสังขิตเนะปัญจุทาปาานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขะสะมุทะโยอริยสัจจังยายังตันหาปานโนภะพาวิกา นันทิราคาสะสหาคาตาตัดละตัดราภินันทินีเสยะถีทางกามาตันหาภาวะตันหาวิภะวะตันหาอีทางโขงปันะพิขเวทุกขนิโรโธอริยสจัจจโยตัสสาเยวะตันหายะอิอาศส,ะสะวิราคะนิโรโธจาโคปะ ธีนัสโคมุติอะนา n า r a y o อิทังโขปาณพิกเวทุกขานิโรธาคามินีปาติปาธาอาาริยสัจจัญญาเมวะอาาริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยะธีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาว,วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาว,วาจาโมสัมมาส,สติสัมมาสมาธิ นิทางทุกขงังอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนะนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาะทิยานางังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปปะทิอาโรโกอุทัปาะทิตังโขปะนิทางทุกขงังอริยสัจจังปะรินเยยันติเมพิกเวบุเพออนะนุสเสตุ ทมเมสุจักขุงอุทัปาัิยานางอุทัปาัิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโรโกอุทัปิตังโขปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติเมพิกาเวบุเพอานะนุสเสตุเสสุทมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิ อิทังทุกขสะสมุทัยโยจริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอะนะนุสสุเตสุธรรมเมสุจกักขุาางอุทัปธิญาณังอุทปาปิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทัปธิอารกโกอ,อุทปาธิตังโขปะนิทังทุกขสะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวบุเพอะนะ นุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานงอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอาโรโกอุทัปาธิตังโขปะนิทังทุกขาสะมุทายโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิขเวบุเพอานะนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานงอุทัปาฏิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอาโรโกอุทัปปาธิ ิทางทุกขะนิโรธอร,ริยสัจจันติเมพิคเวบุเพอนานนุสุตเตสุธรรม,มสุจักขุง,ขงอุทาปาธิยานางังอุทาปาธิปัญญาอุทาปปธิวิชาอุทปปธิอาโรโกอุทาปาปิตังโขวะนิทางทุกขะนิโรธอาร,ริยสัจจังสัจฉิาตับพันติเมพิคเวบุเพ อมะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโรโกอุทัปปาทิทางโคปะนิทางทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิขเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโรโกอุทัปปาทิ อีทางทุกขนิโรธาคามินีปาติปาทาอาริยสัจจันติเมพิกะเวบุเพอานะนตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏทิยานงอุทปฏทิปัญญาอุทปฏทิวิชาอุทัปปทิอาโรโกอุทัปฏทิตังโขปะนิทางทุกขนิโรธาคามินีปัติปาทาอริยสัจจัง ภาว,วติตพันติเมพิขวเวบุเพอนันุส,สุตเตสุธรรม,มสุจักขุงอุทปา,าธิยานังอุทปา,าธิปัญญาอุทปา,าธิวิชาอุทปา,าธิอารกโกอุทปา,าธิตังโคปะนิทางทุขะนิโรทาคามินีปติปทาอาริยสัจจังวา พาวิตันติเมพิกาเวบุเพอนะันุสุเตสุธรรมสุจักขุงอุทัปาทิญานางังอุทปา,าธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทปา,าธิอาโรโกอุทาาัปธิยาวะกีวัจจะเมพิกาเวอิเมสุจะตุสุสอริย,ยสัจเจสุอิวัมติปัติตวัฏถังทวสทะ,าส,ทะสาการ,รยะขาภูตังยานะทัศนังนะวิ สุวิสุทังองโหสิเนวตาวะหังภิกขเวทัเทวะเกโลเกสะมาระเกสพระม,มะเกสัตสะมานณพรามะนิยาปะชายะสะเทวะมนุษยายอนุตรังสัมมาสัมโูทิงอะภิสัมพุทโทปธันจันญาสิงยะโตจะ โคมสพิากาเวอเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปดิวัฏถังทาวาสสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังสุว,สว,สวิสุทังอโหสิอัาหังพิกาเวสเทวะเกโรเกสรามะเกสพรมะเกสัสสะมนะพรามณิกยาปัจจายา สทัทวมามนุสัย,ยะอนุตตรังสำมาสัมุูธิอภิสัมพุทโธปัญญาปัญปัจัญญาสิงญาน,นจักปนนะนามีถาสันอุป,ปทาทิอกุปปามีวิมุติอายะสัมมติชาตินติปานิธานินุนับปุนับ พระโวติอิทิมัโวจะพักขวาอัตตะมานะปัญจาวักขิยาพิขูพักขวาโตภาสิตังอภินาทุอามิตอิมิตอิมัตม,ม,มินจะปะนะเวยากะระนัสมิงพันยามาเนอายัตมโตโกทันยัสสาว,วิรชัง วีตมะรังธรรมะจักขุงอุทปาธิยังกินจิตสมุทะยะธรรมังสัพพัดตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจพระวาธรรมะจักกูจักเกภุมมาเทวาสัทธรรมนุษย์สาวีสูงอตามพระขาภาราณะสิยังอิสิปตัตเนมิขทายอนุตร,รังธรรมะจักกลางปวัต ติตังอุปาติวัติยังสัมมนิวะวะวาพระมะนิวะวาทีวะทีวินะวามารินะวาพรมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสัมมินติภูมานังเทวานังฮัตสัตทางสุตตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตถะมนุษย์สาวีสุงจาตุม ạ หาราชิกานงเทวานังสัตทางสุตวตาวะติงสาเทวสัตธะมนุษสาเวสุงตาวะติงสานางเทวานังสัตทางสุตวายามาเทวสัตธะมนุษสาเวสุงยามานางเทวานังสัตทางสุตวาตุสิตาเทวสัตธะมนุษสาเวสุงสุตุสิตานางเทวานังสัตทางสุตวะ นิมานะราติเทวาสัทธมนุสสาวิสุงนิมานะราตินางเทวานังสัทธังสุตวะปะระนิมมิตะวะสาวัตติเทวาสัทธมนุสสาวิสุงปะระนิมมิตะวะสาวัตตินางเทวานังสัทธังสุตวะพระมัคายิกาเทวาสัทธมนุสสาวิสุงอิตังภะคะวาภาฬานะสิยังอิ สิปะตเะนมิทายีอนุตรงธรรมะจัก,กังปวัตติตังอัปะป,ะปะติวัตติยังสมัมมนีนาวาพรหม,มนีนาวาเทวะทเทวีนาวามาเรนาวาพรหมมุนาวาเกจิกีนะจิวาโลกัสสมินติอิติหตนะขะนีนาตีนะมุต มุหุตินยาวะพรหมโรกาสัตโธอปคุกขัดคัดชิอัญจะทะสะสะหัสสะสีโรกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมานจะโอราโรโอสาวโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอะ ติกรรม,มวะเทวานังเทวานุภาวังอัถโคภะคะวาอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตตะพโพกทันโยัญญาสิวัตตะพโพกทันโยอิติหิทังอายัสมะโตโกทันยัสสะอายันโกทันโยเตวะนามังอะโหสีติ